โก๋ลี่เดอะฟาร์มเมอร์ พอดีลูกค้าทักมาว่าอยากได้น้ำหมักไปบำรุงไม้ผล ผมก็เลยแนะนำเป็นน้ำหมักปลาทะเลสูตรเร่งผลเร่งดอก ลูกหวาน ก็เขาปลูกตะลินปิงอะไรต่างๆ ก็พอดีเลย อันนี้จะเป็นถังน้ำหมักปลาทะเลที่หมักมาแล้วประมาณ 2 ปีได้ ยิ่งหมักนานสารอาหารยิ่งออก อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำหมักไตรโคซานเร่งราก ทำให้รากเดินดี อันนี้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก เดี๋ยวตักให้เขากันเลย เรามาดูหน้าตามัน นี่ น้ำหมักปลาทะเลเข้มข้นเหลือนิดนิดเดียวเอง ตอนนี้ขายให้เขาแค่ลิตรละ 150 ครั้งแรก เพราะว่าผมไม่ได้มีแบรนด์ ผมใช้ขวดแบบเนี้ย ใช้ขวดแบบเนี้ยกรอกให้เขา 1 ลิตร เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีสติกเกอร์แบรนด์ตัวเอง ก็เลยต้องใช้ขวดธรรมดาไปก่อน แล้วก็ขายเขาแค่ 150 เพราะจริงๆ ลิตรนึงอ่ะมัน 250 เพราะมันต้องใช้เวลาหมักนานมากๆ และวัสดุที่เอามาทำเนี่ยแพงมาก ถังเนี่ยลงทุนไม่ต่ำกว่าประมาณ 3-4 พัน และเวลาที่หมักอีก แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ใช้เวลาหมักนานมาก กระดองปูกระดองกุ้งต่างๆ กระดูกปลากระก้างปลาเกล็ดปลาทุกอย่าง มันกลายเป็นน้ำหมดเลย นี่ของดี เดี๋ยวอันนี้เป็นไตรโคซานไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวมากรอกน้ำหมักปลาทะเลกันเลย นี่นะครับกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นน้ำหมักปลาเข้มข้น ใช้น้ำมะพร้าวแท้นะ ผมเลยบอกว่าถังเนี่ยมันลงทุนเยอะ แต่ผมขายให้ 150 พอ เพราะว่าเพิ่งเริ่มใช้ลูกค้าเพิ่งมาซื้อครั้งแรก ก็เลยลดราคาเป็นพิเศษจาก 250 เหลือ 150 ลดไป100ไม่เป็นไร ถ้าเขาใช้ดีก็ผมก็โอเคดีใจด้วย และเดี๋ยวผมบอกวิธีขยายให้เพิ่มเติม ถ้าเขามาดูคลิปนี้ ถามผมได้ ผมสอนวิธีขยายเพิ่มเติมให้ได้ แล้วใช้น้ำมะพร้าวแท้ด้วยถังเนี่ยไม่ใช่น้ำมะพร้าวเทียม เป็นน้ำมะพร้าวที่ผมไปซื้อมาเองแล้วโคตรแพงเลยน้ำมะพร้าวเนี่ย โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพอไปถึงมือลูกค้า ก็เดี๋ยวเอาคลิปลงกันนะ ใครสนใจติดต่อได้นะครับโก๋ลี่เดอะฟาร์มเมอร์ทักมาทาง Facebook หลักหรือเพจก็ได้ แต่ถ้าจะให้ตอบไวๆก็ทาง Facebook หลัก ในไลน์ก็มีนะครับ ในโปรไฟล์หน้าปกผมอะผมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีทั้งเบอร์ติดต่อ มีทั้งไลน์มีทั้งเพจ Facebook หลัก คนติดตาม 3,000 ถ้าเป็นเพจคนติดตาม1,000 กว่า แล้วก็จะมี YouTube มีคลิปต่างๆให้ดู ฝากติดตามกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวส่งถึงมือลูกค้าแล้วเดี๋ยวถ่ายต่ออีกทีหนึ่ง ส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ นี่ จากการบำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลเข้มข้น สีสดมาก แต่ในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่สด แล้วก็มีวิธีปลูกด้วยนะ ผมมีวิธีสอนด้วยว่าการปลูกกุหลาบทำยังไงให้ออกดอกเยอะขนาดนี้เห็นไหม นี่ก็ดอก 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 ดอก ดอกเต็มต้นเลย ทุกกิ่งมีดอกหมด เพราะการปลูกกุหลาบข้อสำคัญคือคอยเอาใบออก เราอยากได้ดอกให้เด็ดใบทิ้งแต่เหลือไว้กิ่งละ3ใบก็คือ3ข้อเนี่ย3ขั้วมันเนี่ย1 2 3ประมาณนี้พอ แล้วก็ให้เอาเด็ดใบที่ออกให้หมด แล้วก็ให้เหลือแค่ กิ่งละ1อัน1อันก็เป็นอย่างนี้1กิ่งต่อ1อันก็มันจะขึ้น1ดอก นี่เห็นนะ1กิ่งออก2ดอกเลยคราวนี้ อันนี้ก็1กิ่ง พยายามอย่าให้กิ่งเยอะเกิน ประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่มาซื้อ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ไม้กินผลไม้กินใบ เขียวๆแบบนี้เลย ใช้ปุ๋ยขี้แพะหมัก กำลังทำเพิ่มอยู่ นี่เลยมะกรูดมะกรูดพันธุ์ตัดใบ ใบใหญ่ๆเบิ่มๆ คือลือคือลือเลยใบใหญ่มาก วัสดุสำคัญก็คือถ่านชาร์จด้วยน้ำปุ๋ยที่ผมทำไว้ แล้วก็มีใบทองหลาง ส่วนอันเนี้ยจะเป็นน้ำหมักชีวภาพ ก็คือจะมีขี้แพะ มีกากกาแฟ มีชานอ้อย มีน้ำหมักชีวภาพ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีหลายอย่างมาก อันเนี้ยของดีเลย ต้นนี่เขียวปิดเลย เอาไปลดที พอเราใช้น้ำจนหมด ปุ๋ยขี้แพะมันเป็นเม็ดใช่ไหม มันละลายยาก มันย่อยสลายยาก แก้ปัญหาด้วยแบบนี้ครับ เอามาทำเป็นปุ๋ยน้ำก่อน พอทำเป็นปุ๋ยน้ำปุ๊บ ใช้ได้2น้ำ3น้ำ น้ำหมดเติมใหม่ น้ำหมดเติมใหม่ แล้วค่าปุ๋ยมันไม่ได้มาตรฐานใช่ไหม เพราะค่าปุ๋ยมันต่ำ ไม่เป็นไรครับ ใส่กากกาแฟ กากชา จุลินทรีย์หมัก น้ำหมักต่างๆ นี่ก็มีน้ำหมักจาวปลวกด้วย เพราะว่าเราอย่าลืมว่าใน กากกาแฟ มันมีทั้งเชื้อราดีและเชื้อราร้าย ถ้าบ้านเราเชื้อราดีเยอะ กากกาแฟเราจะเป็นสีเขียว เป็นไตรโคโดมา แต่ถ้าเป็นเชื้อราร้ายจะเป็นสีส้มสีดำอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเรากันไว้ก่อน ก็เลยใส่จุลินทรีย์จาวปลวกลงไป เพราะมันมีทั้งโปรโตซัวช่วยย่อยสลาย แล้วก็ โบโลแบคเตอร์ แล้วก็ ไมคอไรซา ไตรโคโดมา คือมีเชื้อราดีประมาณ20กว่าชนิดอะแค่นั้นดีกว่า บิวเวอเรียก็ยังมีเลยด้วยซ้ำ แก้ทั้งแมลง แก้ทั้งดินดาน ดินแข็ง คนที่ใช้ปุ๋ยเคมี แก้ได้หมดทุกอย่างครับ นี่ของดี ถ้าลูกค้าติดต่อซื้อเพจผม สนใจติดต่อได้นะ นี่ใบเขียวแบบนี้เลย อันนี้ต้นมะนาว10กว่าต้นนี้ แต่ไม่ตายนะ ในกระถางนิ้วดินด้วย เพื่อไว้โชว์ นี่ไอ้แมลงแบบเนี้ยอันตรายเนี่ยระวัง มองไม่เห็นแล้วไปแล้ว เนี่ย ต้นกระท่อม ป่าขึ้นให้ตัดและ ทับลงบนดิน อย่าตัดแล้วเผาหรือตัดแล้วไปทิ้ง อันนั้นคือปุ๋ยชั้นดีนะครับ สวัสดีครับโก๋ลี่เดอะฟาร์มเมอร์ลากันไปก่อนด้วย ต้นไผ่ในการปลูกป่าของผม เพราะผมปลูกป่าไว้ในบ้านตัวเองทำสภาพแวดล้อมบ้านตัวเองให้เหมือนป่า จะได้ไม่ต้องมานั่งใส่ปุ๋ยทุกวัน เพราะว่าต้นไม้ในป่าเนี่ย มันไม่ต้องใส่ปุ๋ยมันก็โตสวยนะ จริงปะ แล้วเราทำไมเราต้องไปใส่ปุ๋ยเยอะ ไปใส่ปุ๋ยเคมี ไปฉีดยาฆ่าแมลง ทั้งๆที่ในป่าไม่เห็นต้องฉีดไม่เห็นต้องใส่ แต่เราก็ใส่แค่พอประมาณ แล้วก็ทำบ้านตัวเองให้เป็นป่าให้ได้ เนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำเอง ดูดิใบเตยสวยๆเลย ปลูกในกระถางเล็กๆ ไม่เจาะรูนะ เพราะใบเตยชอบน้ำท่วม ไม่ชอบน้ำแบบระบายออก นี่ กล้วย อันนี้กล้วยป่าเห็นไหมกล้วยป่าก็ยังสวย ปลูกระบบอินทรีย์ ปลูกใต้ต้นก้ามปู เดี๋ยวจะตัดต้นก้ามปูทิ้งแล้ว เพราะว่ามันเป็นต้นไม้พี่เลี้ยงไม่ได้ มันแย่งสารอาหารหมด เพราะผมปลูกมะนาวไว้ตรงเนี้ย อันนี้มะนาวพันธุ์ตาฮีติ พันธุ์ไร้เมล็ด ใบเขียวปิดเลย อันนี้ก็จะเป็นกองปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักไม่กลับกอง สูตรวิศวกรรมแม่โจ้ แต่อันนี้เป็นสูตรผมเอง แค่ทำตามเขาเฉยๆแต่ผมแค่แหวกแนวมาเป็นสูตรผม ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมต้นไผ่ พอมันโตเราตัด พอมันโตเราตัด เพื่อเอาใบมาทำปุ๋ยเรื่อยๆ ส่วนต้องการขยายพันธุ์เราก็เอาขุดเหง้ามันมาขยายพันธุ์ได้ อย่างที่ผมปลูกไว้รอบบ้านเลยต้นไผ่ เพราะต้นไผ่จะดีกว่าต้นก้ามปู ต้นไผ่จะเหมือนต้นก้ามปูตรงที่ว่าไม่ใช่ต้นพี่เลี้ยงเหมือนกล้วย ถ้าเป็นกล้วยเนี่ย กล้วยเป็นต้นไม้พี่เลี้ยง ปลูกอะไรใต้ต้นกล้วยสวยหมด เพราะใต้ต้นกล้วยมีจุลินทรีย์ตรงรากมันจุลินทรีย์ดีเยอะ แล้วก็ใต้ต้นไผ่จุลินทรีย์ดีเยอะ แต่มันไม่ใช่ต้นไม้พี่เลี้ยง มันจะทำให้ต้นอื่นตายเพราะมันแย่งสารอาหาร เพราะมันเป็นรากหน้าดิน ไม่ใช่รากบน ไม่ใช่รากใต้ดิน เป็นรากผิวดิน ทำให้ต้นก้ามปูแล้วก็ต้นไผ่ไม่ใช่ต้นไม้พี่เลี้ยง แต่ถ้าแนะนำให้ปลูกนะ ปลูกต้นไผ่ดีสุด เพราะบางคนคิดว่าปลูกต้นก้ามปู โอเค ดี ใบก็ดีไนโตรเจนสูง แต่ในเมืองมันปลูกไม่ได้ ต้นมันใหญ่ไป และเปลืองพื้นที่ เพราะต้นมันสูง แต่ต้นไผ่เราปลูกให้ต้นมันใหญ่ได้ แล้วมันดีกว่าต้นก้ามปูยังไง ตรงรากไผ่มันจะมีเชื้อราไผ่ นั่นคือเชื้อราในป่านะครับ อันนั้นคือเชื้อราป่า เราไปหาในป่าไม่ได้ใช่ไหมเพราะบ้านเราอยู่ไกลอยู่กรุงเทพ ผมก็อยู่กรุงเทพ แต่ผมอยากได้เชื้อราป่า ผมต้องไปเขาใหญ่เพื่อไปเอาดินจากเขาใหญ่กลับบ้านมาเหรอ โดนจับไปหาครับ ก็มาเอาจากใต้ต้นไผ่ครับ ใบไผ่ร่วงทับถมลงมา มันจะมีผลิตเชื้อรา เพราะในใบไผ่มีทั้งน้ำมีทั้งน้ำตาล มันก็เลยทำให้เกิดเชื้อราง่าย แต่ต้นก้ามปูเนี่ย ใบมันร่วงลงมาเป็นปุ๋ยก็จริง แต่ย่อยสลายช้า เพราะต้นมันไม่ได้มีน้ำตาล เหมือนใบไผ่ ไม่ได้มีน้ำเหมือนใบไผ่นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ ปลูกต้นไผ่ดีสุดนะ ถ้าใครจะสร้างป่า